สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เค เอ็ม ดี K-kung แต่คนอาจจะเห็นว่าช่องผมเนี่ยมันหายไปจากสารบบ YouTube มันเพราะอะไร ไปดูได้ในช่องสำรองนะ ผมชี้แจงไว้หมดแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกไปในช่องสำรองผมนะ ตอนนี้ผมได้ช่องผมกลับคืนมาละ ก็โอเคมากฮะ เป็นเวลาประมาณสองวันที่ผมยื่นคำอุทธรณ์ไปหา YouTube อะ <sighs> คือ ตอนที่โดนอะใจหายใจคว่ำหมดเลยนะว่า เอ้ย ช่องเราทำมาสิบกว่าปีอะถ้าเราไม่ได้คืนนี่ทำไงดีวะ อย่างเงี้ย แต่สุดท้ายก็ได้คืนมาครับ ก็ขอบคุณทาง YouTube มาที่ช่วย ก็ถ้าใครชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์งานต่อไปด้วยนะครับ ก็จะมาชี้แจงเพียงเท่านี้นะฮะ ก็สวัสดีครับ